สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์และชาว FIFA Online 3 ทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็จะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆในเกม FIFA Online 3 นะก่อนอื่นนะครับ ก็ก่อนที่จะมาสอนเทคนิคอะไรกันนะ ก็โปรดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe นะฮะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะรักคลิปนี้นะฮะก็ ไลค์กันเยอะๆแชร์กันเยอะๆคอมเมนต์ได้นะฮะก็ไม่กัดนะครับนะฉีดยาแล้วนะคะ <laughs> นะครับผมโอเคมาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ วันนี้ฮะจะมาสอนลูกยกนะครับ ลูกยกเป็นยังไงนะคนที่เล่น ranking นะฮะก็จะเจอกันบ่อยนะลูกยกนะฮะเวลาโกออกมาข้างนอกเนี้ยนะโห มันจะเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวมากฮะยกข้ามหัวประมาณเนี้ย โหนี่ก็เหนียวเกินอีกอ่ะเอ้ย นี่ฮะโอ้โห เจ็บไหมนะ เดี๋ยวจะยิงให้ดูก่อนนะฮะว่าลูกยกเป็นยังไงนะครับ อันนี้โดกูยิงผิดเองโอเคครับวิ่งอย่างนี้ฮะ ฮึบ โอ้ นี่ฮะประมาณนี้ครับลูกยกนะคนที่เล่น ranking เจอบ่อยใช่ไหมฮะเจอบ่อยใช่ไหมครับ ผมก็คือคนคนนั้นที่เจอเหมือนพวกคุณนะครับ นะผมทนไม่ไหวเลยจะเอามาแชร์กันนะครับเผื่ออาจจะเจอคนเล่นลูกยกอย่างนี้ใน ranking เพิ่มมาสัก 10-20 คนอะไรอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้แล้วเธอนะครับ โอ้โหโอเคฮะเดี๋ยว จังหวะนี้แหละเข้าสักทีเว้ยเข้าไหม โอ้โหยิงตั้งนานนี่ฮะจังหวะประมาณนี้ครับ มันจะย้อยข้ามหัวผู้รักษาประตูฮะ โอ้โหอันนี้ก็ ออกไกลเนี่ยมันจะย้อยออก ข้ามหัวผู้รักษาประตูเลยฮะนี่ฮะ แม่หมดสิทธิ์เซฟทันทีครับ นะ โอเคครับก็เข้าสู่เรื่องจริงจังนะครับ ก็คือเทคนิคในการเล่นนะฮะก็จะ ง่ายๆครับ ตอนนั้นก็ปั่นคือ L2 มาแล้วใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็น R2 ครับ R2 แล้วกด O นะฮะR2 ก็ O นะครับ โอเคลองดูครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ครับกด R2 O ครับ อันนี้ข้ามเยอะไปหน่อย ถ้าเกิดจะให้ดีนะคือต้องชะลอความเร็วฮะแล้ว ชิปข้ามแค่นี้ฮะ ชะลอความเร็วครับชิปปั๊บ เรียบร้อยครับ เอาใหม่ฮะ ชะลอความเร็วครับ R2 O ครับ โอ้โหเหนียวจัง เอาใหม่ฮะ ชะลอความนี่ครับวิ่งเข้ามาครับ R2O ครับปึ๊บ มันต้องออกมาเนาะต้องให้โกออกมานะฮะเพราะว่าถ้าเกิดโกอยู่ใกล้ๆมันสามารถรับได้นะฮะ วิ่งมาครับปุ๊บงัด ว้าครับเดี๋ยวเขาเข้าไปดูกันในเกมนะว่าเรายิงกันเป็นยังไงนะฮะ
กลับมาแล้วนะครับ ฟานเบอร์ซี น่าจะผ่านไปได้นะครับ ประตูที่น่าทึ่งและก็เป็นเวย์นรูนี่ครับ
นี่ฮะจังหวะนี้ครับ
แข็งแกร่งเหลือเกินครับ
จบได้เยี่ยมยอดครับ ไม่ง่าย แต่เขาทำให้มันง่าย
นี่ฮะจังหวะในเกมฮะจะเป็นประมาณนี้ครับ นะ โอ้จะสวยขนาดนี้ฮะจะย้อยข้ามไปเลยครับ
แฟนบอลพยายามกระตุ้นนักเตะกันมากขึ้นเลยครับ
หลายคนบอกว่าบางทีแฟนบอลไม่ค่อยส่งเสียงเลย แต่ว่าเกมนี้ถือว่าดังมาก และก็มีผลต่อเกมด้วย
ชนเสาครับโรนัลโดยิง
นี่ฮะจังหวะนี้ฮะชิปได้เหมือนกันครับ โอ้โดนโดปั่นนี่ชิปสวยด้วยดิประเด็น เนี่ย นี่ฮะข้อดีของลูกปั่นนี่ลูกชิปขึ้นนะฮะ
เป็น 2-0 ครับ ยิงประตูอย่างสนุกสนานเลยนะครับประตูซัดไปอีกหนึ่งลูกครับประตูนี้แฟนๆแมนยูก็เตรียมฉลองได้เลยครับ
นี่ฮะโอ้โหนี่ครับประเด็น นี่ฮะที่เราใช้กันบ่อยๆครับ
พวกเขาต้องการทำให้เกมนั้นชนะขาดไปเลยครับ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับกับในเกมนะฮะก็ถือว่า ยิงกันมันนะฮะลูกอย่างนี้นะครับคือยิงยังไงก็ไม่เบื่อฮะเพราะว่าบางทีมันจะชนคานนะฮะแล้วก็เข้าไปเลยนะครับ นะก็อาจจะตีโจทย์เพื่อนๆหลายๆคนได้นะในการที่แบบ โกคนอื่นมั่งแหละว่าโกยิงแล้วเนี่ยวิ่งมาก็ยิงติดอย่างเงี้ย โอ้อันนี้ไม่ติด <laughs> โทษคือแบบวิ่งมาแล้วยิงแล้ว แบบโกแหลมงูกดดันอะก็ยิงพอยิงปุ๊บ เราออกอะยิงออกอะไรประมาณเนี้ย นะ ก็แก้ปัญหาได้โดยการชิปข้ามหัวแม่งเลยนะครับ โอเค ก็ขอฝากติดตามนะฮะ Channel Hardgamer นะครับก็จะมีคลิปใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะแล้วแต่อารมณ์ของผมนะฮะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็ ฝาก พูดต่อๆกันด้วยนะฮะก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
With a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.